สวัสดีครับกับพวก คนหน้าอาดีๆหน้าหล่อๆหน้าสวยๆอันนี้มาอยู่กับกระป๋อหน้าแข็งครับ อันนี้อยู่กับแม่ พิลาเชสองไม่เห็นความสยองขวัญ ผมมาที่นี่มาเล่นแมตช์นี้ไม่ใช่มารีวิว skin หรืออะไร มาเล่นเฉยๆก็เหมือนเกมกูจำเกมวันที่ผมเล่นทำไมเมื่อวานเกม อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันนะครับโอเคเล่นเหมือนกันแหละ ก็เล่นเหมือนกันแหละไม่ได้มันไม่ได้มารีวิวไม่ได้รีวิวหรือ อัปเดตมาใหม่เออ แค่มาเล่นเฉยๆครับ ที่อยากเล่นเฉย อะไรวะหายดีเจะโอ้ละวะผมไม่จะโหโหนะหนึ่งเหรอ โอเครู้แล้วเสียได้เลย เอ็น เอส ดีกว่า เอ็น เอส ความสามารถของ เอ็น เอส คือมันพุ่นด้วยแหละ ด่านนี้มันเหมาะกับมันเลยนะด่านเพชรแมนว่ะเจ๋งเลย ไปละเก็บก่อนเลย ใช่นี่แค่ด่านหนึ่งเองน่าน่าผมคิดว่ามันน่าประสบการณ์น่าน้อยนะใช่ไหมครับ ประสบการณ์น่าน้อยแหละ เอาไอ้พวกไปเจออะไรมาเพื่อนมันเหนืออะไรมาวะ แล้วก็เหนืออะไร เฮ้ยเชี่ย เฮียเฮียแล้วไงผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วหนีหนีดีกว่า หนีทุกคนหนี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  โอเคผมคิดว่าน่าจะไปแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ยอันนี้ก็น่ากลัวใช่ถ้าใครเล่นเป็นหัวนะเว้ย แต่ผมอ่ะเล่นไปอยู่แล้วอ่ะ ไปอยู่หน้าเชื่อเถอะ เออไม่มีเออมันแล้วเราเลยเราก็เบื่อแล้ววะ มันไม่มีเออมันแล้วเราเลยคนผู้ชนเราเบื่อผู้ชนครับช่วยผมด้วยผมเบื่อเอาไงดีอ่ะ เอาเสร็จแล้วที่ผมโอเคก็ดีก็ดีขึ้นนะวันที่ผมเบื่อไม่มีอะไรจุดๆได้เลย ผมก็เก็บไว้นะครับ อุ้ย อ่าเข้าใจแล้วนี่จะมาทำละ เหยื่อเราคนที่สอนเหรอไปแล้วเนี่ยโอเค อะไรวะเฮ้ย เหี้ยเออลืมไปว่าถ้า เอส เอส เนี่ย ผมลืม skill เอสนะเว้ย skill ถ้าถ้า skill โดดถ้าโดนถ้าโดนคนอะมันเท่ากับอายนะ skill อย่างโกงเลยว่ะ ใช่ แต่ผมมองว่ามันมือใหม่จริงผมมองว่ามันมือใหม่จริง โคตรจะมือใหม่ครับ เออผู้ชมผมเริ่มบอกข้อหนึ่งเว้ย ผมอยากพูดนี่มานานเลยเว้ยไอเกม Pillar Chase สองมันมีโอที่ Pillar Chase สองด้วยว่าโอโอสัตว์ประหลาดที่เราเจอกันเนี่ยมันจะน่ากลัวโอและน่าเกลียดโอไอมีโอที่มันไม่น่าเกลียด Pillar Chase สองผมมองว่ามันคือโอที่โคตรน่ารักที่สุดเลย ผมหมายถึงเอานี่ไงล่ะเว้ยน้องเขาก็น่ารักนะ อ่าแค่ว่าน้องเขาไม่แค่ไม่เขี้ยวเยอะๆเฉย skin ที่ผมว่าน่ารักสุดก็คือ skin นี้เลย นี่เอ้ยไม่ผิด skin ผิด skin นี่โคตรน่ารักน้องเขา ไอ้น้องเขาก็เจ๋งเลยอะ แต่ น้องเขาน่ารักเว้ยถ้าถ้าใครว่าเขาน้องน้องไม่นอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะกัดพ่อจะกัดคอให้ตายเลย น้องเขาน่ารักนะเว้ยอ่านแค่ว่าน้องเขามีเขี้ยวเยอะเฉยนะครับโอเคมาแล้ววะ เดี๋ยวผู้รอดชีวิตชนะว่ายี่เดวดาวแล้วไอ้นี่ก็น่าจะมือใหม่ นี่แต่เพราะว่ามือใหม่น่าเว้ย ถ้าถ้ามือโปรมันก็เก็บหมดแล้วเนี่ย เมียบ้านนี่ดูได้ด้วยโอ้โห อือหือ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  อือหืออือหือสกันเยอะเนี่ย นี่ไอ้คนนี้ก็เดี๋ยวผมว่าคนนี้ก็ขึ้นเหรียญทองละ ผมนี่ผมก็ได้แค่นี้เองอ่ะสามสิบแปดเองอ่ะโคตรน้อยเลยอ่ะ คือผมไงผมก็เกลียดเล่นไปก็คือไงมัน เล่นเล่นในมือถือมันเล่นยากเว้ย อืม โอเคคนไป ไปกันเถอะ โอ้ โอ้ skin ที่เจ๋งที่สุดเลย นี่นี่ร่างใหม่เว้ย ร่างนี้ถือว่าสวยมากราคาแพงด้วยยังได้สองพันบาทเอานี่หนึ่งพันหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแล้ว กดราคาชิบหาย นี่เกมนี้ก็ได้เด็กใหม่เว้ยมันเป็นดาวใหม่ด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ เสียแล้วร้อน แต่อันนี้ก็ไม่ชอบเว้ยมันมันมืดเว้ย โอ้ย เฮ้ยน้อยเว้ยน้อยเว้ยน้อยเว้ยหนาจริงเว้ยแค่แค่ น้องเขาโอเลสนะเว้ย น้องเขาน่ารักนะเว้ย เก็บของกันเลย เก็บของที่ขวานง่ายๆทาง quest ง่ายๆแค่เอาของให้น้องไปเถอะน้องเขาแค่การของเถอะ ของน้องเอาไปนะน้องเอาของไปเลยนะเดี๋ยวพี่ให้ เสียงอะไรวะร้อน อื้อหือเสียงหักคอแบบชิวๆ โอเค ถ้าแต่คนมันมือแน่นอน เพื่อนหนีเลยมา โอเคเก็บเลยแล้ว เออเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ทัน เฮ้ยเฮียไอ้เวรเลยโนโน ช่วยกูทีโอ๊ยตายหาแล้ว ไอ้เบื่อไอ้ นี่เอ้ยเล่นกูเล่นมาหนึ่งปีกูกูก็เหมือนเดิมแหละกลัวเหมือนเดิมได้ไงวะเนี่ยเล่นกูผมเล่นมาหนึ่งปีผมก็กลัวเหมือนเดิมแหละ พวกอะไรโคนี้เนี่ย โคนี้โคตรจริงอะนะอันนี้กำลังมองผู้สาวที่ ก็ไม่ได้เถียงนะน่ารักจริงเว้ยเขากำลังมองแบบเอ็นดูอยู่ รู้สึกเขาสูงเนี่ย โหสูงมากเลยแต่ skin ของผมก็มีนะเว้ยไม่เชื่อเหรอดูสิ แพงที่หาย เออแพงจริงไม่ไม่เถียง คู่สีเดี๋ยวทักคู่อาย ไม่น่าไม่น่าจริงเลยว่ะ อะไรโอเคอันนี้สู้ง่ายนะ โอเคก็มาแล้วด่านก็ไม่สู้ง่ายแล้ว เออไอ้น้ำชื่อว่าไอ้น้ำชื่อเขาแปะเลย ด่านนี้โคตรชูว่าชอบมากด่านนี้มากเลยด่านนี้ก็ดีแหละมันมืดเกินแล้วก็ฐานนี้เป็นฐานวงกตเว้ย เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ เหี้ย อันนี้อ่ะไม่เถียงนะ อันนี้ออกใจจริง กูเวลาไอ้เหี้ยใช้เวลาแค่สิบนาทีกูอายเลยไอ้เหี้ยจริงไอ้ หัวใจคือวาย ไอ้ก็เกมไงก็เกมพี่ตาเช็คไงเกมก็หลอนแล้วนี่เกมผู้ปีศาจก็หลอนแล้วนี่ เกมนี้ก็พอเลยครับ สามเล่นก็พอแล้วครับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมฝาก อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วแล้วอีกอ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับลาก่อน ไอ้พวกคนสวยๆนะครับ คลิปนี้สรุปก็อย่าลืมกดอีกอ่านด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดกริ่งเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย